คลิปนี้ของพ่อก็ต่อจากคลิปเมื่อวานละจ้าหลังจากที่พากันกินข้าวกินน้ำอิ่มได้ข้าวนึงก็ไปซื้อเครื่องดื่มมาให้รถไถกันละจ้ากับพ่อใหญ่ละจ้าไปผู้เดียวเพิ่นสวนตัวพ่อก็หาเมียนพาเขาพาน้ำเพิ่นได้กลับมาเพิ่นก็ได้มาส่วนพรลงตรงไปนำกันลูกเต้าก็พ่อก็แล่นนำกลเป็นหดเป็นซ่านมกระซอยจุนั่นละแล่นอยู่ทางข้างคิวนิ้วคิวนิ้วอันอีนายทักเปียพจมานนี่ว่าตาเขาตีงคิงไปนำเขาสู่บาทยางสู่หมองสู่บอนไปละก็เป็นพรนี่ละ <laughs> ในระหว่างที่กำลังพากันลงไปทงนี่ก็ต้องเปิดประตูล่องหนปลาลำเพิ่นก็ได้ใส่ลวดเพื่อว่างัวเพิ่นจังบ่เข้าป่าหมอกป่ามันไปละจ้าก็เลยต้องแล่นเส้นลวดพรเปิดประตูล่องหนได้ก็ได้มาพ้อจ้าฝูงละจ้าก็เป็นนางสาวปานอันงัวอยู่นี่สิบสี่ สิบห้าตัวนี่มีชื่อเบิดทุกตัวเด้อจ้าบ่แม่นธรรมดาเด้บ่แม่นว่าสิเอิ้นแต่งัวไปซื่อๆเด้ <laughs> เพิ่นก็มีชื่อนามสกุลเบิดซุตัวเอาโลดจ้าปลาลำเพิ่นได้ตั้งชื่อให้เบิดซุตัวขี่ลงมาก็ได้ซองมางัวให้ปลาลำนำละจ้าเพิ่นก็ได้พากันนอนเข้าห่มอยู่ใต้ต้นกกกุงพุ่นละนอนเป็นฝูงไปไสมาไสฝูงนี่ก็ไปนำกันดีบักคักขาดตัวใดตัวหนึ่งก็บ่ได้ฮ้องกันแปดแสนซองมางัวให้ปลาลำแล้วก็ได้ริ้วก็ลงกลางทุ่งในระหว่างที่กำลังขี่รถลงมานี่ซอยจุก็แล่นนำก้นพอกวอกพอกวอกว่าแต่ได้ยินเสียงรถเฮาตีงคิงแล่นนำก้นพอกวอกพอกวอกรถจ้าสมุนของพรจักเฮาสิไปไส <laughs> พรได้มาฮอดมาถึงรถไถพ่อใหญ่ก็ได้จัดการเอาเครื่องดอกเครื่องดื่มที่พ่อใหญ่ซื้อมาให้โซเฟอร์รถไถละจ้าก็เป็นสีหน้านนท์กับอ้ายแม่เกียงมือนั่นเพิ่นก็ได้มากันแพ็คคู่ได้จ้ารถไถสองคันไปเลยเพิ่นก็บ่พากันจอยกินฮอดข้าวเที่ยงละจ้าตามที่พรว่านั่นละเพิ่นว่าเพิ่นปั่นมาแล้วถามอีกเพิ่นก็ว่าบ่หิวมือนั่นก็เอาเอาเลยจ้าเห็นแดดจังซี่ลมก็บ่มีวีก็บ่วีละจ้าก็แต่ว่าอากาศนี่นิ่งบักคักพรว่าฝนตกเทลงคักแน่ๆแท้พรได้มาซองมาเบิ่งโซเฟอร์เพิ่นได้ขับรถไถให้พรพรก็ละอู้ยก็ย้อนเขาเจ้าเนาะพรว่าแดดฮ้อนแดดเอาคักเทื่อสิไถเบิดมือเบิดเว้นเทื่อสิฮอดค่ำมาพรได้มายืนเบิ่งโซเฟอร์เพิ่นขับรถขับเรือไปแล้วพอก็ละคือเห็นสมัยตะกี้พ่อแม่เฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาตะกี้มีแต่ไร่น้อยๆขอหล่อเคเรียจ้าเทื่อสิปังคันแท้คันนั่นเทื่อสิดำนาจะคันนี้ลำบากคักได้พรว่าสมัยพ่อสมัยแม่เฮาเฮ็ดนาซองมึงนำรถไถแล้วแล้วพ่อก็ได้ส่วนพ่อใหญ่ขึ้นมาหาเมียนฟืนพากันเมียนซอยกันละก็ได้ย่างลบไปลบมาเอามาไว้ทางถนนเพื่อว่าสิเอารถมาบรรทุกขึ้นไปไว้ถ้าเฮ็ดฟืนเฮ็ดไฟสาเหตุที่หมู่พ่อได้พากันเมียนท่อนไม้ท่อนฟืนนี่ก็บ่แม่นหยังจ้าทางวัดเขาเจ้าก็ได้มาขอไปเฮ็ดต้นเสาศาลาวัดพ่อก็ได้บริจาคได้ไปสองต้นละจ้าก็บริจาคเพื่อเป็นกุศลไปหาพ่อหาแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาบุละจ้าเจ้าของต้นไม้เพิ่นนั้นเพิ่นได้มาเอาต้นไม้ไปแล้วเพิ่นก็ได้ทำการหั่นการซอยเพิ่นจังเมียนง่ายแบกง่ายพ่อกับพ่อใหญ่พากันเมียนไม้เมียนใดขึ้นมาไว้ถนนแล้วแล้วพ่อก็ได้บอกพ่อใหญ่ว่ามื้อแลงเทื่อว่างๆก็ได้ชวนไอ้จ้อยพากันมาแก่ฟืนแก่ไม้ขึ้นไปไว้ถ้าเฮ็ดฟืนดังฟืนดังไฟฟิงยามหนาวยามฝนไปละจ้าเก็บไม้เก็บไรแล้วๆก็ได้ขี่รถขึ้นมาเฮือนมาซ่านละจ้าพ่อก็ได้มาสะออนควนบักม่วงที่พ่อตากไว้นั่นล่ะก็โพดบ่แห้งจักเทื่อละพี่น้องยามมื้อแลงมาตกบ่ายสองบ่ายสามก็ได้เวลาฝนตกมาละ พรส้มบักม่วงไปแล้วก็ได้นอนเซาเมื่อยเอาเหือเอาแฮงได้คราวหนึ่งก็ได้ขอตัวพ่อใหญ่ละจ้าพรสิได้เขาเมื่อไปรับลูกรับเต้าอยู่โรงร่ำโรงเรียนพรไปรับลูกรับเต้ามาโอ้ยจะแม่นได้เวลาเวลาของเพิ่นคักเวลาบ่ายสามเป๊ะพอดีเพิ่นก็ฟ้าแลเอ็มเอ็มมาแล้วฝนก็ได้ทำการลงเม็ดหมู่พรก็ได้พากันคอยขี่คอยมาทงมาทากันละแม่ลูกพี่น้องก็บ่ต้องพากันตกอกตกใจหรือไปหาสืบจ้าว่าคลิปนี้สิโดนซ้ำได้คลิปนี้ก็สิเบิ่งจากสีเสือลูกเอาโลดจ้าลูกเสือมือใดคลิปนี้ก็มือนั่นละ <laughs>